คือสนามงูผมเชื่อว่าเราทุกคนอ่ะคือสนามกอล์ฟการตลาดเนี่ยเราทุกคนเคยเห็นโดยไม่รู้ตัว
ใช่
เวลาเราขึ้นเครื่องบินที่ดอนเมือง
ใช่
ผมพูดตรงๆเลยนะเวลาผมขึ้นเครื่องบินดอนเมืองทุกครั้งเป็นความพารานอยส่วนตัวที่ผมจะมองขวาตลอด
อืม
ว่ามันมีนักกอล์ฟอยู่แถวนั้นไหมมันจะตีกอล์ฟหรือยัง
อ๋อ
มันจะแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าด้วยเหตุผลกลใดทำไมต้องเอาสนามกอล์ฟไปไว้ตรงนั้น
อืม
แต่กองทัพเขายืนยันว่าการที่มีสนามกอล์ฟไปตรงนั้นเนี่ยผ่านการ audit ของ ICAO แล้ว
คือ
ICAO คือ International Civil Aviation Organization
อืม
ฮะ
เป็น organization ของ UN หรืออะไรผมจำไม่ได้ละ
ก็ระดับสากลน่ะ
ซึ่งใช่สากลซึ่งเขาจะดูการบินพลเรือนของทั่วโลก
อืม
อืม
เขาก็มาตรวจทั้งประเทศเลยแล้วเขาบอกว่าอันนี้ผ่านแล้ว approve
จบ
จบนะมีต่อได้ครับ
เหรอ
แล้วอันนี้เหตุผลที่หนึ่งเหตุผลที่สองเป็นสนามกอล์ฟที่
เหรอ
unique มีความแบบเฉพาะตัวเพราะอยู่กลางรันเวย์นั้นเราต้องรักษาเอาไว้ครับ
อันนี้คือเหตุผลของ
กองทัพอากาศที่ให้
กองทัพอากาศ ไม่ใช่ของ ICAO นะ
ไม่ใช่ ไม่ KO ไม่ KO ไม่ KO ละ
ที่กู
สามเขาให้เหตุผลเรื่องความมั่นคง
<laughs> ครับ
ซึ่
เออยังไงอันนี้
ยังไงฮะ
งพอพูดงี้ปุ๊บเขาบอกว่าอันนี้เป็นความลับนะครับบอกไม่ได้ปั้งแต่เขาพูดแหละ แต่ให้เล่าได้แค่นี้ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดสงครามเนี่ยตรงนั้นอ่ะใช้เป็นที่รวมพลได้ซึ่งผมก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเวลารถถังไปจอดที่ไหนเนี่ย
โอเคโอเค
มันจอดตรงไหนก็ได้มันหน้าทำเนียบมันจอดได้เลยอ่ะ
อืม
ทำไมต้องจอดที่หน้าสนามกอล์ฟอ่ะ
เออ
หรือในทางกลับกันถ้าตรงนั้นเป็นพื้นที่ความมั่นคงอ่ะแล้วเอาไปทำสนามกอล์ฟทำไมอ่ะ
เออใช่
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
คือมันไม่ใช่คำตอบนะ
มันไม่ใช่คำตอบมันเป็นเรื่องที่เขาพยายามจะหาเหตุผลมาเพื่อ support การมีอยู่ของสนามงู
คือมันเหมือนว่าสนามมันมีแล้วและเมื่อมีแล้วเวลาถามว่าทำไมจะนั่นนู่นนี่ไม่ได้เอ้ยแต่ว่าถ้ามีเวลารวมพลมันรวมตรงนี้ได้นะซึ่งจริงๆอ่ะระดับการทำความเข้าใจอ่ะมันไม่ใช่อย่างนี้
ถูก ไม่ใช่อย่างนี้ใช่
มันไม่ไล่มันแบบนี้
ไอ้สามเหตุผลอันเนี้ยมันฟังดูแปลกๆแล้วตัวผมเองอ่ะ ไม่ต้องมีความรู้มากก็ได้อ่ะยืนถ่ายรูปยืนมองเกาะรั้วยังโดนไล่เลยอ่ะโดนการท่าไล่เลย
อืม
นี่ตีกอล์ฟกลางรันเวย์ บอกปลอดภัยแล้วคุณจะรับประกันได้ไงว่ามันตีว่าไม่หวดเข้าเครื่องยนต์
อืม
เครื่องบินแล้วมันจะแบบแล้วจริงๆมันมีต้นไม้อยู่ตรงนั้นน่ะมันไม่เหมาะสมนะฮะเพราะว่าการมีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนั้นน่ะนกมาทำรังได้
อืม
แล้วก็
แล้วการที่นกมาทำรังได้เข้าเครื่องยนต์เครื่องบินตก
รอดมาได้ยังไงทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่
พูดไปต่อไม่ถูกเลยวันนะเนี่ย
เดี๋ยวกีเจเบลเขาแบบส่งข้อมูลมา
อันนี้เจเบลนะเจเบลส่งมานะไม่แบบก็เราคุยกันได้นะ
เออเจเบลเจเบลเจเบลที่อยากมีสามีเป็นทหารนะ
เออ
เออ
คือเขาบอกว่าให้บอกกับคุณโยอันนี้เจเบลจะคุยกับคุณโยโดยตรงเลยนะเขาบอกว่าเมื่อวานในพลจักริด
เออเออเออโอ้โหเจเบล เออ
บอกว่าทำเป็นสนามกอล์ฟเพราะเมื่อก่อนมีนกเยอะ
เออ
เลยทำสนามกอล์ฟเพื่อไม่ให้มีนกเพราะนกมันจะไปเข้าเครื่องบิน
<laughs>
ไม่รู้นะ
พอเป็นสนามกอล์ฟก็ไม่มีนกแล้ว
และที่เจเบลไม่ได้พูดเองนะเขาไปฟังอาชีพที่เขาอยากได้เป็นผัวนะ
เออ
เจเบลเขาฟัง
โอเค
ในพลจักริดมา
เดี๋ยวก่อนนะแล้วเป็นสนามกอล์ฟแล้วทำไมมันถึงไม่มีนกอ่ะ
ไม่มีนกจริงเหรอ
คือการเป็นสนามกอล์ฟไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริง
ไม่แล้วกูถามจริงคือ600ไร่นี่คือไม่มีนกเลยเหรอ
คือโดยธรรมชาติของนกเมื่อเจอสนามกอล์ฟมันจะบอกไม่เอานะอย่างเงี้ยเหรอ
บอกอ๋อไม่
เดี๋ยวโดน
ค่ากินฟรีแพงไม่ทำรังตรงนี้นะอะไร
ไม่เอานะฮะ
อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เงี้ยเหรอ
ไม่เอานะฮะ
เดี๋ยวโดนลูกกอล์ฟแบบชนหัวตายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ว้ายไม่ชอบแคดดี้อะไรมันคือทรงไหนหรือเปล่า
เออ คือนี่ไงคือเขาเอาเหตุผลข้างเคียงอ่ะมาเป็นเหตุผลหลักเพื่อพยายามสนับสนุนการมีอยู่ของสนามกอล์ฟอ่ะ
อ๋อเพราะไอ้สนามกอล์ฟที่ว่าเนี่ยมันจะต้องเชื่อมต่อไปกับว่าทำไมคุณถึงสามารถทำได้บนเวลาที่มันมีสนามบิน
อืม
อยู่แวะใกล้เคียง
อืม
อันนี้เขาเลยมาจับชนว่าก็ประเด็นเรื่องการมีสนามกอล์ฟก็เลยขจัดเรื่องนกไปให้ไง
อืม อืม
อ๋อ
เออ
อ๋อโอเค
อาจจะต้องไปให้นักวิทยาศาสตร์ด้านนกอ่ะมาวิจัยฮะ
ด้านปักษาวิทยา
มันใช่
ปัก
เราอาจจะได้รางวัลโนเบลสาขาการแพทย์สาขาสาธารณสุขอะไรหาเหวเลยก็ได้นะเพราะว่าถ้าสร้างสนามกอล์ฟแล้วนกไม่มาเนี่ย
เคลียร์นกได้
เขียนนกได้ paper นี้จะต้องระดับโลกเลยนะ
เออ เออ
เพราะฉะนั้นประเทศอะไรก็ตามที่มีปัญหาเรื่องนกก็คือสนามกอล์ฟเท่านั้น
สนามกอล์ฟเลย
ครับผมเฮ้ยแถวนี้นี่
ฮะ
นกพิราบเยอะนี่กูสร้างสนามกอล์ฟได้ไหม
ได้มึงสนามพัดเล็กๆก็ได้
เออ
สนามพัดนกแบบโหเชี่ยแม่งพัด <laughs>